โอเคค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ที่เราถ่ายทำอยู่นะคะ ก็คือเป็นวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เรากับเพื่อนนะคะ จะไปทำบุญกันเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่น่าจะไปที่วัดยาแฟงนะคะแล้วก็ไปที่แถวเยาวราชนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันว่า vlog นี้เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ออกก่อนนะคะ คือเวลากระเทยก็คือสายมากแล้วจริง ๆนะคะ เราต้องรีบออกแล้วนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สถานีหัวลำโพงนะคะ วันนี้คอนเทนต์เราของเราคือ
Pimphat C. พาไปมูค่ะ
<laughs> มูแล้วหนึ่งเดี๋ยวก็รู้นะคะ ตอนนี้คือไม่มีใครรู้เลยว่าเดินไปทางไหน ใครแกล้งใครวันนี้รู้เลย
แต่ที่สวยมากแล้วก็แม่นเหี่ยวมากเลยค่ะ
อ่ะ <laughs> แฮชแท็กว่าเมืองใจเหม็นเหี่ยวมาเลยค่ะ
แดง โอเค แม่นเหี่ยวมากเขาใส่แมสก่อนนะคะ
นะคะทุกคน
โอ้แมสมีขี้อยู่ในนี้ด้วยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ หลังจากที่เราออกจากสถานีหัวลำโพงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินออกมาทางทางออกที่เป็นโรงแรมบางกอกเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็ข้ามทางม้าลายมา เราก็เดินตรงมาเรื่อยทางที่มันจะมาเยาวราชอ่ะ เอ้ยวันนี้มันอยู่ใกล้ๆกับวัดอะไรนะแม่ วัดไตรมิตรปะ
ใช่อยู่ข้างหลังวัดไตรมิตรนะคะ
โอเค นะคะ ใครมาถึงนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถซื้อธูปนะคะ กับน้ำมันเนาะ คนละสี่สิบบาทนะคะ
ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นการเขียนนะคะ ตามปีชงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชงก็คือสามารถมาเขียนตรงนี้ได้เลยนะคะ
นะคะ ตอนนี้คือเขาให้เขียนชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดตัวเองนะคะ
คดีกาอยู่ตรงไหน
ไว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็นี่มากินร้านเฮงยอดผักนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าอร่อยไหม
ต้องลอง
อ่ะต้องลอง
ช่วงเข้าสู่กินตามแม่
<laughs> ผักคำหนุนหนึ่งแม่ คำเลยคำเลยคำเลยเชิญเมื่อไหร่ก็เรียกประกัน นี่ค่ะน้ำปลาปะเออจะเหมือนซีอิ๊วนะ แม่กินอะไรอ่ะ
กินราดหน้าค่ะ
เออ มีกรอบมันนี้นะอีทมากทุกคน
เออจริงอร่อยด้วย
จริง อันนี้ราดหน้าใส่ไข่นะคะ แล้วก็ไม่ผักด้วย จริง
วอล์กตามบ้าน
จริง เออ วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านชะตา ชะตาโนชาตะนะคะ ชื่อร้านว่าชะตานะคะ ก็คือเป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่แถวเยาวราชนะคะ คือจะอยู่ตรงใกล้ๆกับเส้นเยาวราชเลยเดินขึ้นมานิดนึงเนาะ หลังจากวันนี้ที่เราไปตะลอนไหว้พระมาเรียบร้อยนะคะในวันวาเลนไทน์เราก็อยู่กับเพื่อนได้นะคะ ความรักเราก็มีให้เพื่อน ไม่ต้องมีให้ผู้ชาย เออ ปลอมหนึ่ง <laughs> ลองให้เราหนึ่งนะคะ ก็ น่ารักดีค่ะ เป็นคาเฟ่ที่มีต้นไม้เยอะมาก <laughs> หนูก็อยู่เมซอนหนึ่งนะคะ ก็เป็นโรงแรมด้วยนะคะ ตอนนี้น่าจะยังไม่เปิด ก็ใครผ่านมานะคะ ก็แวะมาได้นะคะ มีที่ถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวเราแปะรูปให้ดู วาเลนไทน์นะคะ
Happy Valentine ค่ะ